สวัสดีผู้ติดตามทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเรานะคะนำเสนอสินค้าภายในร้านนะคะ เริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ เป็นแท็กเตอร์รุ่นยันมา อี เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะ คันนี้น้องมาคู่ตัวกับชุดอุปกรณ์ดันดินหน้าคู่ตัวนะคะ นี่นะคะของค่ายยันมานะคะ คู่ตัวเลยนะคะ ส่วนผานหลังนะคะนี่นะคะ เป็นผานใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที หก ใบ ยี่สิบสี่ นะคะ จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ เป็นผานใหม่แกะกล่องเลยนะคะ เกาะเป็นผานใหม่ให้เลยนะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ กับ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าคันนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะ พี ที โอ หลังผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รถจดทะเบียนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ สนใจนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ นี่นะคะ เป็นผานดันคู่ตัวน้องมาเลยนะคะ กับยันมา ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ สวยพร้อมใช้งานรอยมงรอยมาร์กตามหัวน็อตยังอยู่ทุกจุดนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ มาพร้อมนี่นะคะ ท่อซิ่งอีกเช่นเคยนะคะ กับ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าคันนี้นะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ เรามาดูชั่วโมงการทำงานนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้นะคะ รีบโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทแล้วก็เราแถมเป็นเรทหน้าจากทางร้านของเรานะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ค่าตัวน้องคันนี้นะคะ อุปกรณ์สองชิ้นดันดินหน้าคู่ตัวผานหลังจากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ มีบริการจัดส่งให้นะคะ นี่นะคะ แล้วเรามากันที่คันที่สองนะคะ เป็นแท็กเตอร์รุ่นคูโบต้าสามสิบหก แรงม้านะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที เครื่องยนต์สามสูบนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบ Direct Injection นะคะ ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ดันดินหน้าคู่ตัวจากตราช้างนะคะ กับ สามสิบหก แรงม้า ดี ที นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ นี่นะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้เราเช็ครอบคันเลยนะคะ ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กับ สามสิบหก แรงม้าคันนี้นะคะ จากค่ายคูโบต้านะคะ นานๆทีเราจะได้รถไถค่ายคูโบต้าเข้ามานะคะ นี่นะคะ ผานหลังนะคะ ก็เกาะเป็นผานใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที สีส้มให้เลยนะคะ หกใบยี่สิบสอง ซี เอ็ม ที นะคะ นี่นะคะ ดูด้านหลังนะคะ พี ที โอ ผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ สวยพร้อมใช้งานตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ กับ สามสิบหก แรงม้าคันนี้นะคะ สำหรับค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่นะคะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เพิ่มไลน์หรือว่าแอดไลน์มาอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ กับ สามสิบหก แรงม้าคันนี้นะคะ ค่าตัวเพียง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ มีบริการจัดส่งให้นะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ สำหรับคันนี้รถจดทะเบียนนะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ รถจดทะเบียนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ คันนี้นะคะ นี่นะคะ สามสิบหก แรงม้านะคะ แล้วก็แถมเป็นท่อซิ่งอีกเช่นเคยนะคะ กับ สามสิบหก แรงม้าคันนี้นะคะ สนใจรีบเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ นี่นะคะ ผ่านด้านหน้านะคะ เป็นคู่ตัวจากตราช้างนะคะ ผ่านหลังเป็นค่าย จี เอ็ม ที เป็นผ่านใหม่นะคะ นี่นะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ชั่วโมงการทำงานนะคะ สอง หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพันสองร้อยสอง ชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสอง ชั่วโมงนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้าเป็นยางใหม่นะคะ ยางหลังเป็นคู่ตัวนะคะ ใช้กันอีกได้ยาวๆเลยนะคะ กับ สามสิบหก แรงม้า ราคาย่อมเยาคันนี้นะคะ แล้วก็แถมอีกเช่นเคยนะคะ เลดหน้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีเบอร์โทรติดต่อให้เลยนะคะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะคะ กับ สามสิบหก แรงม้าคันนี้นะคะ เรามาที่รุ่นนี้เลยนะคะ กับแท็กเตอร์รุ่นยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ คันนี้ สามสิบเก้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบนะคะ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ซีซี นะคะ นี่นะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ดานิน่าคู่ตัวนะคะ นี่นะคะ สามสิบเก้า แรงม้านะคะ คันนี้รถจดทะเบียนนะคะ คันนี้นะคะ รถจดทะเบียนนะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ดันดินหน้าคู่ตัวจากค่ายยันมานะคะ สวยพร้อมใช้งานนะคะ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะคะ นี่นะคะ คันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานน้องนะคะ อยู่ที่ อ่า คันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงนะคะ สนใจคันนี้นะคะ จับจองเป็นเจ้าของ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ มีบริการจัดส่งให้นะคะ คันนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แล้วก็ผ่านหลังจากค่าย ซี เอ็ม ที อีกเช่นเคยนะคะ ผ่านใหม่ หกใบยี่สิบสี่ จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ นี่ค่ะ พี ที โอ หลังนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้ค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท สามแสนแปดหมื่น บาท ราคาต่อรองได้จัดส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะคะ ราคาต่อรองได้สินค้าจากร้านสวยเกรด เอ ทุกคันนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ ส อง สองสองเก้าหนึ่ง นะคะ นี่นะคะ สามสิบเก้า แรงม้า ดันดินหน้าคู่ตัวจากค่ายยันมานะคะ ผันหลังใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ ท่อซิ่งอีกเช่นเคยนะคะ กับยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที สามสิบเก้า แรงม้า เครื่องยนต์ สาม สูบนะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ แวะมาดูแวะมาชมสินค้าตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ ลูกค้าปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ลูกค้าชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ คันนี้กับ สามสิบเก้า แรงม้า สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ เรทหน้าจากค่ายร้านของเราเองนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ เรทหน้าจากร้านของเราเองเลยนะคะ สนใจเข้ามาดูสินค้ามาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ยี่สิบแปด กุม ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีค่ะ